สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำสื่อพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกครับ
มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
44 ตัวครับ
การนำเสนอผลการดำเนินงานที่เป็นแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice การนิเทศกำกับติดตาม โครงการพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โครงการสานต่อ สานฝัน BKSR ตะลุยอ่านเขียนครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงการนะคะ 1. เพื่อพัฒนาด้านการอ่านและการเขียน ได้ตามศักยภาพของนักเรียนแต่ละบุคคล อ่านรู้เรื่องและสื่อสารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ที่มีปัญหาด้านการอ่านและการเขียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ที่มีปัญหาด้านการอ่านและการเขียน 3. เพื่อส่งเสริมการจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพสำหรับใช้ฝึกทักษะด้านการอ่านและการเขียน รายวิชาภาษาไทย 4. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน คุณครูและผู้สนใจได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 5. เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการแสวงหาความรู้ ได้ทุกที่ทุกเวลา มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ โครงการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โครงการสานต่อ สานฝัน BKSR ตะลุยอ่านเขียน ขับเคลื่อนผ่านกระบวนการ K. STER MODEL ดังนี้ SWOT and TOWS Matrix คณะครู บุคลากรโรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา ได้ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาการอ่านเขียน เพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลในการวางแผน เพื่อหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน A. Assignment การสร้างความตระหนัก ความรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการอ่าน การเขียน อย่างมีประสิทธิภาพ R. Research ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการสืบค้นหาข้อมูล หาความรู้เกี่ยวกับการอ่านเขียน เพื่อแก้ปัญหาได้อย่างมีคุณภาพ A. Activity มีการกระตุ้นให้นักเรียนทำกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยใช้กระบวนการ Think Pair Share หรือเพื่อนคู่คิด โดยที่ผู้เรียนจะช่วยเหลือกันในการเรียนรู้ แบ่งกลุ่มผู้เรียนที่มีความสามารถให้แตกต่างกันออกไปเป็นกลุ่มเล็กๆ มีการทำงานร่วมกันโดยการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พึ่งพาซึ่งกันและกัน I. Identity Innovation มีนวัตกรรมที่ส่งเสริมความเป็นอัตลักษณ์ในท้องถิ่น มีการนำวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น เช่น เมล็ดยางพารา และวัสดุเหลือใช้ เช่น กระดาษลัง มาทำเป็นสื่อการสอน เป็นต้น เพื่อส่งเสริมการเรียนการสอน และเพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดี แก่นักเรียนและชุมชน S. Supervision มีการจัดการนิเทศภายในโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนให้เป็นที่ประจักษ์ จากการนิเทศส่งผลให้นักเรียนเกิด K Knowledge เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ เป็นคนดี เก่ง มีความสุข และเกิดเป็นผลงานเชิงประจักษ์ นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ โดยขั้นตอนทั้งหมดจะดำเนินการผ่านกระบวนการ PDCA ผลสัมฤทธิ์จากการทำกิจกรรม สานต่อ สานฝัน BKSR ตะลุยอ่านเขียน โดยใช้กระบวนการ Think Pair Share หรือเพื่อนคู่คิด ผลลัพธ์นักเรียนร้อยละ 80 มีพัฒนาการด้านการอ่านและการเขียนวิชาภาษาไทย สูงขึ้น ตามเป้าหมายที่วางไว้ อีกทั้งทางโรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา ได้มีมาตรการให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการอ่านจับใจความ อ่านรู้เรื่อง เพื่อต่อยอดสมรรถนะความฉลาดรู้ ด้านการอ่าน PISA ต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สุนัขจิ้งจอกผู้หิวโหยตัวหนึ่งเดินผ่านมายังไร่องุ่น มันเห็นพวงองุ่นที่สุกฉ่ำอยู่บนกิ่งไม้สูง จึงพูดว่า พวงองุ่นพวงนั้นคงจะหวานน่าดู ถ้าได้กินคงจะช่วยให้ข้าดับกระหาย มันจึงคิดว่าวิธีอื่นได้บ้างนะ จากนั้นมันก็กระโดดหวังจะกินองุ่นแต่ก็พลาด มันจึงคิดหาวิธีอื่นดูบ้างแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถคว้าพวงองุ่นนั้นมากินได้เลย ในที่สุดมันก็ล้มเลิกความตั้งใจและพูดว่า องุ่นพวงนั้นคงจะเปรี้ยวมาก ไม่เห็นน่ากินเลยสักนิด แล้วมันก็เดินจากไป
มาวีตัวละครมีใครบ้างหรอ
สุนัขจิ้งจอกไงล่ะ
ฟาฮัดเกิดขึ้นที่ไหน
ในไร่องุ่นไงล่ะ
แล้วเหตุการณ์เป็นอย่างไร
ฉันว่าเขาจะพยายามเอาองุ่น แต่เขายกเลิกความตั้งใจนี้
เราคิดว่าจากเรื่องนี้นะ ถ้าเรายอมแพ้เราก็จะทำมันไม่สำเร็จ
ค่ะสำหรับโครงการสานต่อสานฝัน BKSR ตะลุยอ่านเขียนนะคะ เราได้จัดทำกิจกรรมหลากหลายเลยค่ะ ได้แก่นะคะ สื่อนวัตกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ คือตัวจิ๋วรู้จักพยัญชนะนะคะ เป็นสื่อประกอบการเรียนรู้ในเรื่องของพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวค่ะ โดยจัดทำสื่อโดยการใช้กระดานเกมนะคะ ให้นักเรียนจับคู่พยัญชนะไทย เข้ากับรูปภาพบนกระดานเกมค่ะ ซึ่งตัวพยัญชนะนะคะ เราจะทำจากฝาขวดน้ำเป็นวัสดุที่เหลือใช้ของนักเรียนในชีวิตประจำวันค่ะนวัตกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ สระแปลงร่างหรรษานะคะ จัดทำสื่อประกอบการเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านสะกดคำในสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูป ให้นักเรียนนะคะ ฝึกฝนการอ่านสะกดคำจากการใช้ไม้บรรทัดสะกดคำนะคะ โดยเราจะเรียนรู้คำในสระต่างๆ รูปสระที่เปลี่ยนแปลงเมื่อมีตัวสะกดนะคะ สื่อนวัตกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ คือไวซ่ามาตราตัวสะกดนะคะ โดยเราจะจัดทำเป็น 2 รูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบที่1นะคะจะเป็นวงล้อมของมาตราตัวสะกดค่ะ และรูปแบบที่2นะคะจะเป็นบิงโกของมาตราตัวสะกดค่ะ ในส่วนของวงล้อมมาตราตัวสะกดนะคะ เราจะจับคู่ตัวหนีบคำศัพท์ในแต่ละมาตราเข้ากับรูปภาพในวงล้อมให้ถูกต้องค่ะ บิงโกมาตราตัวสะกดนะคะ เราจัดทำเป็นบิงโกนะคะ โดยตัวต่อของบิงโกนะคะ เราจะเอามาจากวัสดุในท้องถิ่นนะคะ นั่นก็คือลูกยางจากต้นยางพารานั่นเองค่ะ
นวัตกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คือคล้องจองคล้องใจ ประกอบการเรียนรู้เรื่องคำคล้องจองในรายวิชาภาษาไทย โดยจะทำสื่อในรูปแบบของเกมโดมิโนให้นักเรียนได้รู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับสระพยัญชนะ และมาตราตัวสะกด แล้วเรียงต่อกันให้เป็นคำคล้องจองครับ สื่อนวัตกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คือสื่อสารพาเพลิน ประกอบการเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ จะทำเป็นบอร์ดพับให้นักเรียนได้อ่านประโยค และตอบคำถามในบอร์ด โดยจะมีคำถามว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ให้นักเรียนได้นำบัตรคำมาใส่ลงในแต่ละช่องคำถามให้ถูกต้อง หลังจากนั้นร่วมกันเฉลยว่าถูกต้องหรือไม่ ครับสำหรับสื่อนวัตกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ คือแต่งเรื่องตามจินตนาการนะครับ โดยเราจะให้นักเรียนนะครับเป็นคนกำหนดประเด็นที่ตนเองสนใจนะครับ ตามการเรียนรู้ Active Learning นะครับ แล้วจะทำเป็นภาพวาดตามจินตนาการของตนเอง โดยภาพนะครับเราได้นำวัสดุเหลือใช้ เช่นกระดาษลังนะครับ หรือว่าฟิวเจอร์บอร์ดเหลือใช้นะครับนำมาทำเป็นภาพวาดนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนได้ฝึกเขียนจากสื่อที่เราได้จะทำขึ้น ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับ
ทางโรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนาขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่สนับสนุนงบประมาณจัดตั้งโครงการดังกล่าวขึ้นมา ซึ่งเป็นโครงการที่เพิ่มโอกาสทางการศึกษา สร้างความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มุ่งให้ผู้เรียนมีการพัฒนาด้านการเรียนที่ดีขึ้น โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอนที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนแบบ Active Learning สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลอันเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตลอดจนขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้โครงการสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอบคุณครับ